สวัสดีนะคะ นักเรียนสี่ทับสี่ เป็นยังไงบ้างหืม เข้าใจไหมเรียนมาสามวิชาแล้วเหนื่อยหรือยัง เหนื่อยหรือยังคะ
ไม่ได้เรียนเลยครับ
เหรอ โอ้เพิ่งเพิ่งเพิ่งเรียนมาหนึ่งวิชาเหรอโอ้ไม่เหนื่อยหรอกถ้างั้นหนึ่งวิชานะคะเพราะว่าชุมนุมกับลูกเสือไม่ได้เรียนใช่ไหม โอเคค่ะไม่เหนื่อยหรอกถ้างั้นหิวข้าวไหม ห้องนี้อ่ะแบบฝึกถึงการนำความร้อนของวัสดุยังคะลูก อ่ะดูให้คุณครูหน่อยค่ะแบบฝึกเราถึงหน้าไหนแล้วคะสี่ทับสี่วิรดาเปิดกล้องให้คุณครูด้วยนะคะ วิรดา โอเคค่ะ แบบฝึกเราถึงหน้าไหนคะลูก เราขึ้นการนำความร้อนของวัสดุยังคะ อวิรดาถึงหน้าไหนแล้วคะลูก
เราอยู่หน้าที่สิบห้าเรื่องการนำความร้อนของวัตถุครับ
โอ้อยู่หน้าที่สิบห้าแล้วโอเคค่ะ การนำความร้อนของวัสดุนะคะ ะการนำความร้อนของวัสดุคืออะไรใช่ไหม เรารู้ไหมคะว่าการนำความร้อนคืออะไรก็คือการถ่ายโอนความร้อนอ่ะเดี๋ยวคุณครูทวนเอาเรายังไม่ขึ้นคลิปวิดีโอใช่ไหมการนำความร้อนก็คือ คืออะไรคะการถ่ายโอนความร้อนจากวัสดุที่มีอุณหภูมิสูง ไปยังอุณหภูมิต่ำ อย่างเช่นคุณครูยกตัวอย่างคุณครูเทน้ำร้อนลงไปในน้ำเย็นใช่ไหมคะอุณหภูมิจากน้ำร้อนก็จะแผ่กระจายลงไปในน้ำเย็น
เป็นอุณหภูมิ
ทำให้น้ำเย็นกลายเป็นน้ำอุ่นใช่ไหมคะนี่เขาเรียกว่าการนำความร้อนหรือเราจะทำอาหารใช่ไหมลูกเราจะทำอาหาร
อุ่น
เราเอาภาชนะไปตั้งบนเตาไฟใช่ไหมคะ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็เอาอาหารวางบนภาชนะที่เราวางบนเตาไฟใช่ไหมคะเสร็จแล้วอาหารจะสุกนั่นหมายความว่าการนำความร้อนก็คือความร้อน
มันร้อนครับ มีความร้อน
อ่า ถ่ายเทมายังหม้อใช่ไหมคะเสร็จแล้วหม้อก็ถ่ายเทความร้อนมายังอาหารที่เราอ่าวางลงไปทำให้อาหารของเราสุกเขาเรียกว่าการนำความร้อนนะคะวันนี้ขอแบบฝึกหัดแค่สองหน้าเสร็จแล้วหน้าที่สามจะให้ลงสมุดนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าการนำความร้อนมันเกิดได้อย่างไรวันนี้จะให้นักเรียนรู้จักกับตัวนำความร้อนและฉนวนความร้อน รู้ไหมคะว่าฉนวนความร้อนกับตัวนำความร้อนคืออะไร อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะฉนวนความร้อนและตัวนำความร้อน แป๊บหนึ่งค่ะ อ่านี่เขาเรียกว่าการนำความร้อนก็คือความร้อนจากถ่ายโอนจะถ่ายโอนนะคะ จากวัสดุที่มีอุณหภูมิสูงไปยังวัสดุที่มีอุณหภูมิต่ำเห็นไหมลูกเราเทเราเทน้ำร้อนลงไปในหม้อใช่ไหมคะจากหม้อที่มันไม่เคยร้อนเลยเวลาเรามือไปแตะมันจะร้อนไหมคะลูก ร้อนไหมคะร้อนเราเทน้ำร้อนลงไปเนี่ยเห็นไหมก็คือเป็นการนำความร้อนหรือการถ่ายเทความร้อนจาก
ร้อนครับ
วัสดุที่มีอุณหภูมิสูงนะคะไปสู่วัสดุที่มีอุณหภูมิต่ำเทน้ำร้อนลงไปขนาดที่ยังไม่เทน้ำร้อนเรากล้าจับหม้อไหมเราจับหม้อนะคะไม่ต้องจับตรงหูจับตรงตัวหม้อเลยใช่ไหมพอเทน้ำร้อนลงไปเรากล้าจับตัวหม้อไหม
ร้อนครับ
แล้วมันอ้ามันก็ร้อน
ไม่ ไม่จับเพราะมันร้อนเราต้องจับที่อันดำๆครับ
โอเคใช่อันที่ดำๆเรารู้ไหมว่ามันคืออันใดอันที่ดำๆอ่ะ อันที่ดำ
ที่จับครับ
เขาเรียกว่าฉนวนความร้อนนะคะอ่ะเด็กๆจำไว้นะมันออกข้อสอบด้วยตัวที่ดำๆอ่ะที่เราใช้จับอ่ะเขาเรียกฉนวนนำความร้อนฉนวนความร้อนคืออ่าบริเวณที่ความร้อนไม่สามารถส่งไปถึงได้ใช่ไหมคะลูก อ่ะดูนะคะ
ถ้ามันเป็นเหล็กล่ะครับ
ฉนวน อ่าฉนวนความร้อนทำมาจากพลาสติกหรือไม้นะคะ
แต่ถ้ามันเป็นเหล็กมันจะร้อนใช่ไหมครับ
ใช่ดูหม้อค่ะ เราดูหม้อหม้อตรงนี้นะคะวัสดุที่ถ่ายเทความร้อนอ่ะเขาเรียกว่า นี่ตัวนำความร้อนเด็กๆดู เด็กๆดูจากภาพค่ะเด็กๆไม่งง อ่ะดูจากภาพดูจากภาพ ตัวนำความร้อนนี่เห็นไหมคะ ไม่งงนะคะทำไมเขาเรียกว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตัวนำความร้อนคือตัวหม้อใช่ไหมลูกเด็กๆดูตัวหม้อเป็นตัวนำความร้อนเพราะวัสดุที่อ่ามันตัวหม้อเนี้ยมันสามารถถ่ายโอนความร้อนได้ใช่ไหมแล้วฉนวนอะตรงไหนเราไปดูฉนวนนำความร้อนนะคะ นี่ฉนวนความร้อนก็คือบริเวณหูจับของหม้อใช่ไหมลูก บริเวณหูจับของหม้อเนี่ยเขาเรียกว่าฉนวนความร้อนนะคะเราไปดูท้ายๆประโยชน์จากการนำความร้อนเราไปทำอะไรเดี๋ยวครูอธิบายก่อนอย่างเช่นเอาไปทำผนังบ้านเนี่ยไม่ให้ความร้อนเข้าไปหาตัวเรานะคะสรุปนะคะเราไปดูที่สรุปค่ะนี่คือฉนวน ตัวนำความร้อนคือวัสดุที่สามารถถ่ายโอนความร้อนได้ดีค่ะ เราไปดูที่สรุปของเรานะคะ นี่ตัวนำความร้อนดูดูการสรุปค่ะเราจะไปสรุปตัวนำความร้อนคือ เด็กๆสามารถจดลงไปในสมุดหรืออะไรก็ได้ลูกตัวนำความร้อนคือวัสดุ ที่ความร้อนอ่าถ่ายโอนผ่านได้เห็นไหมคะ เราต้มน้ำเราเอาหม้อมาตั้งไฟใช่ไหมลูกไฟก็ถ่ายโอนความร้อนให้หม้อหม้อก็ถ่ายโอนความร้อนให้น้ำทำให้น้ำมันเดือดใช่ไหมคะ
น้ำก็ถ่ายความร้อนให้อาหารครับ
ใช่แล้วอ่ะถามก่อนน้ำเดือดที่อุณหภูมิกี่องศาออกข้อสอบด้วย
เออน่าจะ
น้ำ น่าจะเท่าไหร่
ห้าสิบ
หนึ่งร้อยองศาค่ะจดไว้เลยถ้ากลัวลืมน้ำจะเดือดที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสนะคะหน่วยเป็นองศาเซลเซียสนะคะน้ำเดือดที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสนะคะ นี่คืออุณหภูมิที่น้ำเดือดนะคะโดยปกติแล้วน้ำเปล่าๆเนี่ยจะเดือดที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสนะคะอ่ะต่อนะคะ อ่ะมันมีอีกค่ะ ลืมบอกออกข้อสอบด้วยว่าตัวนำความร้อนที่ดีที่สุดคือเงินอ่ะเด็กๆเขียนไว้เลยแร่เงินน่ะที่เขามาทำเครื่องประดับสร้อยเงินแหวนเงินนาฬิกาเงินพวกเนี้ย เป็นตัวนำความร้อนที่ดีที่สุดเลยนะคะเงินอ่ะดีกว่าทองนะคะเงินนะคะ แต่คงไม่มีใครเอาเงินมาทำหม้อหรอกใช่ไหมเพราะมันมีราคาค่อนข้างแพงเด็กๆอย่าลืมนะคะว่าวัสดุที่นำความร้อนได้ดีมันจะต้องนำไฟฟ้าได้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อ่าทีนี้เราไปดูฉนวนความร้อน นี่คือประโยชน์ของวัสดุที่นำความร้อนแล้วก็ฉนวนนำความร้อนเห็นไหมลูกตัวนะอ่าวัสดุที่นำความร้อนเขาจะไปทำตัวหม้อใช่ไหมคะส่วนฉนวนนำความร้อนเอาไปทำหูจับหม้อใช่ไหมคะลูก โอเคไหมคะไม่งงนะคะ นี่หลังคาและผนังบ้านส่วนใหญ่จะทำมาจาก อ่าฉนวนความร้อนนะคะโอเคไหมหลังคาบ้านส่วนใหญ่จะทำมาจากฉนวน ฉนวนกันความร้อนแต่ถ้าบ้านใครมุงด้วยสังกะสีมันก็จะร้อนหน่อยเพราะว่าสังกะสีเป็นตัวนำไฟฟ้านะคะส่วนใหญ่จะมุงด้วยกระเบื้องใช่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวออกจากหน้านี้ อ่ะเด็กๆเข้าใจแล้วว่าตัวนำความร้อนคืออะไร ตัวนำความร้อนคือ วัสดุที่สามารถถ่ายเทความร้อนสู่วัสดุอื่นได้ใช่ไหมคะ อ่ะคุณครูยกตัวอย่างพลาสติกกับเหล็กอันไหนนำความร้อน
เหล็กครับเหล็กครับ
เหล็กนำความร้อนเก่งมากอันไหนไม่นำล่ะคะพลาสติกเราดูการทดลองการนำความร้อนยัง
พลาสติกครับ เพราะเมื่อกี้เชอ
เราดูการทดลองยัง
ที่จับที่จับหม้อเชอบอกว่าพลาสติก
ใช่ โอเค อ่ะครูครูมีให้เด็กๆเรียงลำดับ ฟังดีๆนะคะ มีทองแดง ทองแดงเงิน
ครับ
อลูมิเนียม ทองแดงเงินอลูมิเนียม
เงินครับ เงินเงิน
อะไรนำอ้าวเงินโอเคเงินนำความร้อนได้ดีที่สุดรองลงมาคือ ทองแดงรองลงมาคืออลูมิเนียม
ทองแดงและ อลูมิเนียม
เด็กๆลองยกตัวอย่างวัสดุที่มันไม่นำความร้อนเลยในชีวิตประจำวันเรา
พลาสติกครับกับไม้ครับ
พลาสติก โอเคไม้แห้งใช่ไหมคะไม้แห้งมีอะไรอีกคะไม้พลาสติกไม้ไม่นำความร้อนอะไรอีกที่มันไม่นำความร้อนลูก เยอะแยะเลย อะไรอีกคะ ที่มันไม่นำความร้อนผ้า ผ้านำความร้อนได้ไหม ไม่ได้ผ้านำความร้อนไม่ได้แต่ไหม้ไฟได้นะคะนำความร้อนไม่ได้
ได้ ใช่
ไฟไหม้ปลายผ้าอีกด้านหนึ่งเราจับอยู่ด้านหนึ่งมันสามารถนำความร้อนจากด้านที่ไฟไหม้มาสู่มือเราได้ไหมไม่ได้
ครับ
นี่คือเขาเรียกว่าฉนวนความร้อน เด็กๆไม่งงนะคะเดี๋ยวเราเข้าสู่แบบฝึกหัดของเราเลยนะคะลูก เราไปดูที่แบบฝึกหัดของเราเด็กๆไม่งงนะคะเด็กๆตอบได้ เดี๋ยวนะคะ โอ้เดี๋ยวเปิดผิดอัน แบบฝึกวันนี้เราไปหน้าที่สิบห้า หน้าที่สิบห้าใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
อ่ะเด็กๆเห็นหน้าจอไหม
ยังไม่เห็นค่ะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะยังไม่เห็น
ผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวครูย่อลงให้ค่ะแป๊บนึง อ่าเดี๋ยวนะคะเปิดให้นะคะ
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
หน้าที่สิบห้า อ่ะเราไปดูอันดับแรกเลยค่ะ การนำความร้อนอ่ะเด็กๆบันทึกผลลงไปลูกการนำความร้อนนะคะการถ่ายโอนความร้อนเกิดได้อย่างไรนะคะ การถ่ายโอนความร้อนอ้าว เกิดได้จากการนำความร้อนจากวัสดุหนึ่งไปสู่อีกวัสดุหนึ่งเขาเรียกว่าการถ่ายโอนความร้อน การนำความร้อนคืออะไรก็คือการถ่ายเทความร้อนผ่านวัสดุ เพราะเหตุใดเราจึงรู้สึกร้อนเท้าเมื่อเราเดินด้วยเท้าเปล่ากลางแดดเพราะว่ามีการถ่ายโอนความร้อนใช่ไหมคะลูกอ้าวคุณครูจะอธิบายการนำความร้อนการแผ่รังสีความร้อนการนำความร้อนหมายถึงวัสดุที่นำความร้อนจะต้องสัมผัสกับไฟโดยตรงนะคะแต่ถ้าครูย่างปลาล่ะครูย่างปลา ครูเอาปลาห่างจากถ่าน เยอะเลยแสดงว่ามันเป็นการนำความร้อนไหม ไม่ การย่างปลาเป็นการแผ่รังสีความร้อนนะคะปลาไม่ได้สัมผัสกับถ่านโดยตรงนะครูเอาปลาใส่ตะแกรงยกขึ้นจากถ่านนะคะ เนี่ยการย่างปลาข้อสอบออกเลยค่ะ การย่างปลาเป็นการแผ่รังสีความร้อนหน้าหนาวเราชอบผิงไฟใช่ไหมลูก ถ้าเราเอามือไปจับถ่านแดงๆเลยอ่ะเขาจะเรียกว่าการนำความร้อนแต่ถ้าเราอยู่อ่ายืนอยู่ข้างๆกองไฟแต่เรารู้สึกว่าเราอบอุ่นใช่ไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าการแผ่รังสีความร้อนแยกได้ไหมคะ การนำความร้อนกับการแผ่รังสีความร้อนเด็กๆแยกได้นะ แยกได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าครูทอดไข่ครูเอาไข่ไปวางบนกระทะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก เรียกว่าการนำความร้อนนะคะ แต่ถ้าครูย่างปลาอย่างเงี้ย ย่างปลาครูเอาปลาห่างจากไฟเยอะเลยเป็นการแผ่รังสีความร้อนการ
ใช่ แต่มันไม่ได้โดนโดยตรงครับ
โอเค การตากผ้าละลูกการตากผ้าทำให้ผ้าแห้งอ่ะเอาผ้าไป ผึ่งแดดเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคะการแผ่รังสีความร้อนใช่ไหมคะ
การถือความร้อน
ความร้อนจะดูดซับน้ำออกจากผ้าทำให้ผ้ามันแห้งใช่ไหม ไม่งงนะคะเด็กๆอธิบายได้นะอ่ะเสร็จหรือยังหน้านี้คะเสร็จหรือยัง
ยังค่ะ
โอเคห้องสี่ตั้งใจมากเลย
เสร็จตั้งนานแล้วครับ
วันนี้จะบวกคะแนนให้ห้องสี่คนละยี่สิบคะแนนสำหรับคนที่เข้าเรียนตั้งใจมากเลยค่ะห้องสี่น่าประทับใจมากเลยวันนี้ให้คนละยี่สิบคะแนนเลยเนาะ คนที่เข้านะบางคนไม่เข้าก็ไม่ได้คะแนน เข้าทุกชั่วโมงเอาไปเลยค่ะเกรดสี่เลย
ต้องเรียนเลย
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าเสร็จแล้วแล้วคนอื่นล่ะคะลูกคนอื่นเสร็จยังเอ่ย
เสร็จแล้วครับ
คนอื่นเสร็จหรือยังอ่ะเสร็จแล้วนะคะต่อไปครูจะไปหน้าที่สองแล้วค่ะหน้าที่สิบหกเด็กๆเปิดหน้าที่สิบหกรอนะคะ หน้าที่สิบหกค่ะโอเค หน้าที่สิบหกอ่ะครูขึ้นให้เลยค่ะวัตถุแต่ละชนิดมีการนำความร้อนเป็นอย่างไรจุดประสงค์ของกิจกรรมนะคะ อันเนี้ยเด็กๆดู ชุดอุปกรณ์การทดลองของเรายังคะ เด็กๆได้ดูชุดอุปกรณ์การทดลองในนี้ยัง เคยเห็นชุดอุปกรณ์ยังคะ อ่ะอ่ะบันทึกผลลงไปก่อนเดี๋ยวจะพาไปดูชุดอุปกรณ์การทดลองของเรานะคะว่าชุดอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างนะคะมันจะเป็นเหมือนหม้อลูกแล้วก็มีแท่งเหล็กแท่งอลูมิเนียมแท่งไม้แท่งแก้วแท่งทองแดงเสียบออกจากตัวหม้อ เคยเห็นไหม
ไม่เคยค่ะ
เคย อ่ะไม่เคยอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะบันทึกผลลงไปก่อนเดี๋ยวจะพาไปดูชุดอุปกรณ์การทดลองของเรานะคะ ว่าเขามีการทดลองยังไงเดี๋ยวถ้าเปิดโรงเรียนจะพาเด็กๆทำ ก่อนที่เด็กๆจะได้ทำเด็กๆต้องบันทึกผลให้เสร็จก่อนเรียบร้อยก่อนนะคะครูพยายามจะไม่ให้เด็กๆมีการบ้าน แต่วันนี้จะทดสอบเด็กๆอ่าจะทดสอบเด็กๆลงในสมุดวันนี้ในสมุดจะมีอีกสิบคะแนนนะคะ โอเคค่ะเราเราจะหยุดอยู่หน้าที่สิบหกนะคะวันนี้เราทำแบบฝึกหัดแค่สองหน้านะลูก เราจะหยุดอยู่หน้าที่สิบหก
ค่ะ
อ่ะเสร็จหรือยังเอ่ยเสร็จหรือยัง
ยังค่ะ
โอเคอ่ะรออยู่รออยู่ เดี๋ยวขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะบันทึกผลรอค่ะ บันทึกผลรอเดี๋ยวกลับมาจะพาไปดูอุปกรณ์การทดลอง
เสร็จแล้วครับ อ้าว teacher หายไปไหนอ่ะ
โอเค ว่าไงเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะมีใครยังไม่เสร็จไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ ครับ
เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์การทดลองของเราค่ะ ว่าอุปกรณ์ที่เขาใช้ทดลองในครั้งนี้ อ่ามันคืออะไรนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อุปกรณ์การทดลองของเรา นี่เห็นไหมคะ ชุดอุปกรณ์การนำความร้อนของเรานะคะ ชุดอุปกรณ์การนำความร้อนของเรา อ่ะเด็กๆดูนะคะ นี่ชุดอุปกรณ์มันจะเป็นหม้อใช่ไหมลูกเราก็มีแท่งทองแดงเสียบเข้าไป แท่งอลูมิเนียม แท่งเหล็กนะคะ แท่งแก้วเห็นไหมคะ แล้วก็ไม้เด็กๆดู เสร็จแล้วก็เทน้ำร้อนลงไปเห็นไหมเขาใส่หมายเลขเขาบอกเลยว่าเทียนมันหลอมละลายก่อนเพื่อนเลยเห็นไหมคะ นี่คือการเราอ่าเขาจะใช้เทียน ใช้เทียนหยดไว้ที่ปลายของอีกด้านหนึ่งนะคะลูก อ่า ใช้เทียนหยดที่ปลายของอีกด้านหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเทน้ำร้อนลงไป อย่างเช่นปลายทองแดงมันก็จะนำความร้อนจากน้ำร้อนมาสู่อีกฝั่งหนึ่งของปลายเทียน มันจะทำให้ หยดเทียนหลอมละลายใช่ไหมคะลูกไม่งงนะคะ เข้าใจไหมคะลูกนี่คือชุดอุปกรณ์การทดลองการนำความร้อนของเรา
เข้าใจ ค่ะ
เคยเห็นไหม เออในในในห้องวิทย์มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดโรงเรียนเดี๋ยวเปิดโรงเรียนจะพาทำนะคะในห้องวิทย์เรามีแบบนี้นะคะอ่าเด็กๆเสร็จแล้วนะคะชุดแบบฝึกหัดเดี๋ยวเราไปดูที่งานของวันนี้ที่ครูจะให้เด็กๆทดสอบโอเคไหมคะ
เอาไว้ก็ได้
งานของวันนี้ที่เด็กๆจะทำเดี๋ยวเราไปดูนะคะให้สิบคะแนนค่ะในสมุดวันนี้
โอเคค่ะ
อ่ะเดี๋ยวครูออกจากหน้าจอนี้ก่อนนะคะ อ่าเดี๋ยวออกแป๊บหนึ่ง อ่าวันนี้จะให้เด็กๆอันนี้ อันนี้ของอันนี้ครูก๊อปมาให้เด็กๆดูนะคะลูกว่าการนำความร้อนเด็กๆจะเข้าใจอธิบายคำว่าการนำความร้อนได้ไหมบางคนอาจจะทำแบบนี้ก็ได้
แม่ อ่าน
หรือบางคนอาจจะทำแบบนี้ก็ได้ อันนี้ลบชื่อเขาออก
แม่เอาปล่อยใช้ด้วยเนี่ย
อันนี้ อ่ะเด็กๆฟังค่ะดูหน้าจออันนี้คุณครูลบชื่อเขาออกเป็นของห้องอื่น
ผมขอใช้ได้ไหม
เป็นของห้องอื่นให้เด็กๆทำลงไปในสมุดนะคะ
อันนี้ไม่มี หายไปไหนก็ไม่รู้ ค่ะ
หรือเด็กๆจะทำแบบนี้ก็ได้ อ่าวันนี้จะให้เด็กๆเขียนถ่ายทอดสิ่งที่เด็กๆได้สำหรับวันนี้ลงไปในสมุดว่าเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนี่อย่างเช่นบางคนเขาวาดตัวหม้อมาแล้วเขาก็บอกว่านี่คือฉนวนความร้อนขอให้เด็กๆรู้ว่าอุปกรณ์ต่างๆฉนวนความร้อนมันอยู่ไหนตัวนำความร้อนมันอยู่ไหนโอเคไหมคะ หรือหรือจะทำแบบนี้ก็ได้นี่บางคนเขาทำแบบนี้อ่าแต่อย่างเนี่ยถ้าได้ภาพแบบนี้จะสวยสิบคะแนนค่ะเด็กๆ
โอเคค่ะ
search เอาอย่างอื่นก็ได้เด็กๆแค่บอกว่าตรงไหนคือฉนวนตรงไหนคือตัวนำความร้อนแค่นั้นโอเคไหมคะ
เชื่อนี้หน้าที่ของนะครับ
ทำในสมุดอย่าลืมเขียนวันที่ฟัง ในสมุดนะคะ อย่าลืมเขียนวันที่พอเด็กๆทำแบบนี้เสร็จแล้วอ่าเดี๋ยวคุณครู เด็กๆเขียนหัวข้อว่าการนำความร้อนค่ะ หัวข้อมันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่หัวข้อให้ แป๊บหนึ่งค่ะใส่หัวข้อให้นะคะ เด็กๆเอาภาพอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องเอาเหมือนคุณครูโอเคไหมคะลูกวาดภาพอื่นก็ได้โอเคไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
เขียนวันที่มาเออ
เขียนค่ะเขียนเขียนวันที่ด้วยค่ะเขียนวันที่สมุดวิทย์ที่เราเคยเขียนน่ะ
เขียนวัน
เขียนว่าการ ประโยชน์การนำความร้อน เห็นไหมคะ ประโยชน์จากการนำความร้อนเขานำมาทำเป็นฉนวนความร้อนแล้วก็ ตัวนำความร้อนโอเคไหมคะลูกงงไหม
โอเคค่ะ
ไม่งงนะคะนี่ประโยชน์ของการนำความร้อน อ่าตรงนี้ขีดเส้นใต้ให้หน่อยนะคะสองเส้นนะคะลูก ขีดเส้นใต้ให้สองเส้นนะคะ เสร็จแล้วอ่ะเด็กๆก็บรรยายทำภาพแบบนี้มาเลยเด็กๆอาจจะอ่าขอสองภาพแบบแบบนี้เลยเสร็จแล้วข้างล่างให้เด็กๆเขียนชื่อแบบนี้ลูกอ่าให้เด็กๆเพราะว่ามันมีหลายห้องเดี๋ยวมันไปสลับกับห้องอื่นเวลาส่งงานมาครูตรวจหลายห้องนะคะเด็กๆต้องเขียนชื่อ ใส่ชื่อตัวเองมานะคะอ่าชื่อ ใส่ชื่อแล้วก็ชั้น
วาดกี่รูปคะเชอร์
วาดสองรูปวาดรูปเดียวก็ได้อ่าถ้าใครคิดว่าตัวเองวาดสวยเอารูปเดียวก็ได้สองรูปก็ได้ยิ่งดีค่ะแบบตามนี้เลยเด็กๆอาจจะเอากระทะ เอาอย่างอื่นก็ได้เอากระทะเอาอะไรบ้างที่มันนำความร้อนที่มันมีทั้งตัวนำความร้อนกาน้ำร้อนกระติกน้ำร้อนพวกนี้ไหมคะหม้อหุงข้าวใช่ไหม หม้อหุงข้าวจะมีบริเวณที่เป็นตัวนำความร้อน อ่าหรือที่หนีบผมอย่างเนี้ยเครื่องเครื่องหนีบผมเคยเห็นไหม ตัวนำความร้อนจะอยู่ที่แผ่นเหล็กด้านในใช่ไหมคะส่วนฉนวนความร้อนจะอยู่ที่ด้ามด้ามจับใช่ไหมลูก งงไหมคะ ไม่งงนะ หรือเด็กๆวาดทัพพีมาเนี่ยทัพพีทัพพีครูยกตัวอย่างทัพพีอันที่นำความร้อนอยู่ที่ตัวทัพพี แต่ถ้าเป็นฉนวนความร้อนจะอยู่ที่ด้ามจับแค่เด็กๆบอกมาว่าตรงไหนคือฉนวนกับตัวนำโอเคไหมคะบอกให้ถูกโอเคไหมลูกแค่นี้โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ทำได้ไหมสิบคะแนนเนี่ย แล้ว
ได้ค่ะ
อาจะดูนะคะว่าใครจะได้สิบคะแนนเต็ม การส่งงานคนไหนทำงานเร็วส่งเร็วก็จะมีคะแนนพิเศษให้ อ่าสมมติว่า อ่ายี่สิบคนแรกครูอาจจะพิจารณาให้เต็มอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่นะคะ เด็กๆต้องส่งงานให้ตรงเวลาทำประมาณนี้ลูกเขียนชื่อแล้วข้างล่างเวลาส่งงานทำแบบนี้อ่ายกตัวอย่างห้องอื่นมาเนี่ยส่งงานทำแบบนี้ยกยกให้เห็นหน้าเหมือนเหมือนอันนี้เหมือนอ่ะตัวอย่างห้องสามนี่เขาส่งงานให้เห็นหน้าแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่ชื่อครูถึงจะลงคะแนนได้ง่ายโอเคไหมคะลูก
โอเคค่ะ
อ่าเวลาส่งงานทำมาแบบประมาณนี้นะคะเวลาครูกรอกคะแนนมันจะง่ายต่อการกรอกคะแนนของครูโอเคไหมคะ อ่างั้น
โอเคค่ะ
อ่ะแคปหน้าจออันนี้ส่งให้เพื่อนหน่อยตัวอย่างค่ะตัวอย่างแคปหน้าจอส่งให้เพื่อนหน่อยว่าตัวอย่างทำประมาณนี้ลูก อ่ะแคปยังแคปหน้าจอยัง ใครแคปได้แคปส่ง
หนูแคปแล้วค่ะ
อ่าส่งเข้าในห้องสี่ทับสี่ให้เพื่อนหน่อยตัวอย่างนะคะ โอเคค่ะ
ครูส่งให้ค่ะ
วันนี้สิบคะแนนแล้วแบบฝึกหัดสองหน้าหน้าละห้าวันนี้รวมคะแนนเป็นยี่สิบคะแนนโอเคไหมคะ อ่าสำหรับวันนี้คนที่เข้าบวกอีกยี่สิบขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะสี่ทับสี่จ๋า โอ้วันนี้สี่ทับสี่น่ารักจังเลยวันนี้ให้เต็มยี่สิบทุกคนเลยค่ะตอบคำถามดีมากอ่านะเปิดกล้องหน่อยค่ะคนที่ยังไม่เปิดสองคนเปิดไม่ได้เหรออันหนึ่ง สองสาม โอเคเจอกันชั่วโมงหน้าค่ะสำหรับชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้นะคะอย่าลืมส่งงานครูนะคะลูกสวัสดีค่ะ